ผู้หญิงรู้สึกอย่างไรเวลาโดนผู้ชายจูบนะคะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ หนุ่มๆหลายคนคงอยากจะรู้นะคะว่าผู้หญิงเขารู้สึกยังไงนะเวลาคุณจูบเขานะคะ วันนี้ก็จะมาบอกนะคะ ว่าผู้หญิงเขารู้สึกอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เวลาที่คุณเอาปากไปประกบเธอนะคะ ริมฝีปากชนกันเนี่ยทำให้ผู้หญิงก็ตื่นเต้นนะคะ ใจเต้นตุบตับตุบตับนะคะ ข้อสองนะคะ เวลาแลกลิ้นเนี่ย มันทำให้ผู้หญิงเขาเร่าร้อนนะคะ เกิดแรงขับทางเพศนะคะ จูบข้างบนข้างล่างฉ่ำนะคะ ยิ่งข้อสามนะคะ เวลาแลกลิ้นเนี่ย มือไม้หนุ่มๆ ไม่อยู่เฉยนะคะ ลูบไล้เส้นผมนะคะ เขาเคลียร์ต้นคอนะคะ จะทำให้ผู้หญิงเขาเคลิบเคลิ้มนะคะ ทั้งเคลิบเคลิ้ม ทั้งเร่าร้อน ทั้งตื่นเต้นนะคะ ผู้หญิงคนไหนนะคะ ยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าต้องการมีเซ็กส์นะคะ อย่าให้ผู้ชายจูบนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีเซ็กกับเขาได้ง่าย ๆนะคะ ไว้เราเจอกันนะคะ คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ